ตอบคำถามนี้นะคะ โหลด Shopgenix มาแล้ว ไม่อยากโปรโมทแอป ไม่อยากทำออนไลน์ สามารถสร้างรายได้ได้ไหมคะ ได้นะคะ เพราะ Shopgenix มีช่องทางทำรายได้ 4 ช่องทางนะคะ ช่องทางที่ 1 ฟรีๆเลยคือการใช้จ่ายของตัวเอง เปลี่ยนค่าใช้จ่ายให้เป็นเงินคืนจากการจ่าย จ่ายน้อยได้น้อย จ่ายมากได้มากค่ะทุกคน จ่ายแบบไหนเหรอ จ่ายค่าน้ำค่าไฟ จ่ายค่าโทรศัพท์ช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆ เปลี่ยนแค่ช่องทางการเข้า Shopgenix สามารถเปลี่ยนจ่ายให้เป็นรายรับได้ ช่องทางที่ 2 คือระบบขนส่งนะคะ เรามีระบบขนส่งให้คุณไปใช้ไปทำฟรีๆ พอเข้า Shopgenix มาจะเห็นหน้านี้นะคะ ทุกคนหน้าร้านค้าเราก็กดเข้าไปค่ะ เห็นไหมคะ ตรงคำว่าขนส่งนะ กดสมัครเข้าไป พอสมัครเรียบร้อยแล้วคุณสามารถเปิดร้านรับส่งพัสดุได้เลยค่ะ คุณกินกำไรฟรีๆได้เลยค่ะ 2 ช่องทางฟรีๆ สร้างรายได้จาก Shopgenix ค่ะทุกคน ถ้าชอบสนใจทักใต้โปรไฟล์มาค่ะ